อวันนี้เรามีข่าวดีอีกแล้วครับแม้แฟนคลับอาจจะมีความกังวลเล็กๆน้อยๆนะก่อนอื่นเรามีเรื่องราวเล็กๆมาบอกท่านผู้ชมก่อนว่าท้ายคลิปของทีเซอร์ตัวล่าสุดของน้องลิซ่าเนี่ยแอบมีรหัสมอดซ่อนอยู่ด้วยนะะท่านผู้ชมทางแฟนคลับโคนันเขาบอกมาว่า รหัสมอตัวนี้สามารถแปลงเป็นตัวอักษรตัว L ได้ซึ่งสื่อถึงลิซ่านั่นเองถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ไม่รู้ว่า YG หรือว่าบริงเก่งกว่ากันนะในการคิดออกมาได้ในขณะที่อีกเรื่องหนึ่งน่าสนใจมากๆนะฮะก็คือน้องลิซ่าเนี่ยอาจจะมีส่วนในการออกแบบท่าเต้นเยอะกว่าที่ทุกคนคิดก็ได้เพราะว่าคุณเชเชอร์ฮานะฮะเขาบอกว่าเขาไม่มีส่วนร่วมในอัลบั้มโซโล่ครั้งนี้ของลิซ่าแม้ว่าที่ผ่านมานั้นเธอจะมีส่วนอย่างมากในลิลิฟิล์มทั้งหลายของเธอก็เฝ้าจับตาดูครับอีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้น และหลังจากที่น้องลิซ่าปล่อยอัลบั้มของเธอวันที่10กันยาแล้วในวันที่11กันยาเนี่ยเธอมีคิวสัมภาษณ์ให้กับพิธีกรชื่อดังของไทยอย่างคุณวูดดี้ด้วยครับโดยล่าสุดคุณวูดดี้ก็มาประกาศผ่านทวิตเตอร์ของเขานะ ว่าน้องลิซ่าเนี่ยจะมาให้สัมภาษณ์กับเขาในวันที่11กันยาเวลา5โมงเย็นหลังจากมีประกาศนี้ออกมาก็มีคอมเมนต์แสดงความยินดีจํานวนมากนะฮะแต่ก็มีแฟนคลับบางส่วนเหมือนกันที่เป็นห่วงกลัวว่าจะโยงน้องไปเรื่องอื่นกลัวว่าจะโดนบิดเบือนข้อมูลคือทางแฟนคลับเนี่ยเขาไว้ใจคุณวูดดี้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นพิธีกรมืออาชีพแต่กลัวผู้ไม่หวังดีมากกว่าอย่างทางลิลี่ทีมนะฮะซึ่งเป็นแฟนคลับบ้านใหญ่ต้นๆในเมืองไทยของ้องลิซ่าก็บอกว่าฝากคุณวูดดี้และทีมงานช่วยดูแลน้องลิซ่าาโซโซ่าา้งงนออทีตตัใจม อย่างไรก็ตามหากมีการกระทำมุ่งร้ายและเจตนาบิดเบือนข้อมูลและมีการตัดต่อบทสัมภาษณ์หลังจากการออกอากาศอยากให้คุณวูดดี้เนี่ยใช้กฎหมายจัดการให้ถึงที่สุดด้วยนอกจากจะรบกวนพี่วูดดี้ดูแลน้องแล้วฝากพี่วูดดี้ช่วยซื้อสัก500อัลบั้มด้วยได้ไหมเดี๋ยวขับรถไปส่งถึงที่ออฟฟิศเลยอย่างคอมเมนต์อื่นก็มีนะเช่นนี่คือโซโล่ครั้งแรกที่น้องทุ่มเทและตั้งใจให้มันออกมาดีหวังว่าคุณวูดดี้จะตรวจสอบคำถามอย่างอรอบคอบช่วยถ่ายทอดและโปรโมทซิงเกลิลอัลบั้มของน้องลิซ่าออกมาเป็นอย่างดี ช่วยเซฟเรื่องคำถามด้วยนะคะแฟนคลับปกป้องน้องเสมอในความเป็นจริงก็ไม่อยากให้มีอะไรมาเกี่ยวข้องเพราะเป็นโซโล่แรกของน้องลิซ่าอยากให้มีแต่ความสุขเชื่อในความเป็นมืออาชีพของคุณวูดดี้และหวังว่ารายการนี้จะไม่ทําให้ผิดหวังฝากดูแลน้องลิซ่าด้วยนะคะนี่คือแก้วตาดวงใจของแฟนคลับจริงๆเชื่อว่าคุณวูดดี้จะตั้งคําถามมาดีแน่ๆขอบพระคุณล่วงหนะ้าแอนตี้ไทยไม่เป็นสองรองใครขี้อิจฉาก็เยอะรบกวนดูแลน้องด้วยแทนแฟนคลับด้วยนะคะเขารักของเขามากจริงๆลิซ่าคือรอยยิ้มและความสุขของพวกเราทุกคนความเห็นก็จะประมาณนี้ ะะหลายๆคนก็เป็นห่วงเรื่องน้องเนี่ยอาจจะโดนไปโยงเรื่องอื่นยังไงเราก็มาเฝ้ารอติดตามรายการนี้กันนะครับถือว่าไม่ได้เห็นมานานแล้วนะกับการที่น้องลิซ่าจะมีโอกาสให้สัมภาษณ์กับพิธีกรชาวไทย มาอีกเรื่องหนึ่งที่เรียกได้ว่าน่าสนใจไม่แพ้กันนะฮะเซอร์ไพรส์สุดๆครับเมื่อหุ่นยนต์ AI นะฮะจะเรียกว่าหุ่นยนต์ก็ไม่ได้สักทีเดียวเพราะน้องเนี่ยเขาเป็นปัญญาประดิษฐ์นะฮะที่อยู่ในโลกของ i ิน t a g r กรมโดยเขามีผู้ติดตามมากกว่า3ล้านคนนะท่านผู้ชมน้องชื่อว่ามิเคล่านะฮะล่าสุดน้องเขามาลง IG Story ถึงน้องลิซ่าแบล็คพิงด้วยเกี่ยวกับลลิซ่าโซโล่ทีเซอร์ของเธอเนี่ยปัจจุบันน้องเขาอายุ19ปีอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเป็นหุ่นยนต์์์ IG ททีี่่ถููกกกสรรร้้้้าาาาางงงนะนนนนนนะจลลลยยเป็ผมมิิธพดดดดดไวัับบบแแๆห หรืออย่างภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือร่วมงานกับเบลล่าฮาดดิตนางแบบตัวท็อปของโลกก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้น่าจะเซอร์ไพรส์สุดๆเรื่องหนึ่งเลยส่งท้ายด้วยบทความดีๆจากนิตยสารไนรอนสหรัฐอเมริกานะครับไนลอน USA เขาพูดถึงน้องลิซ่าว่าจากคนน่ารักของวงการเคป๊อปสู่แฟชั่นไอคอนวิวัฒนาการสไตล์การแต่งตัวของลิซ่าแบล็กพิงก์ที่ปรากฏตัวอยู่บนพรมแดงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาลิซ่าแบล็กพิงก์ไม่ใช่แค่ซูเปอร์สตาร์เคป๊อปเท่านั้นเธอได้พิสูจนนนนนน์ใหห้เเเ็็แแลลววว่่่่่าาาาธอออปปไคฟชชังยีีทผม นักร้องรายนี้เป็นที่รู้จักในการแต่งตัวสไตล์ที่หลากหลายของเธอตั้งแต่ชุดเดทน่ารักไปจนถึงชุดร้อนแรงและกล้าหาญโดยการเปิดตัวโซโล,โลที่ทุกคนรอคอยอยู่ใกล้ๆนี้อย่างที่ท่านเห็นไปนะเราก็มาเฝ้ารออัลบั้มของน้องออกมาแล้วก็เฝ้ารอว่าวันที่11กันยาน้องจะให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชม